เราถ่ายทอดสดนะครับจากอุบลราชธานี นี่คือบรรยากาศนะติดกับแม่น้ำมูลด้วยครับคุณผู้ชมมีสะพานเสรีธิปไตยเห็นไหมเอ่ย เราอยู่ที่ตลาดเทศบาล 3 ตลาดใหญ่นะครับ เรายกขบวนทีมตื่นมาคุยมาที่ตลาดแห่งนี้ แล้วต้องขอบอกว่าตัดมาข้างในตลาดเนี่ยมีพี่น้องชาวอุบลเต็มไปหมดเลย
โอ้ยนี่ตลาดใหญ่มาก
ตลาดใหญ่มาก
สวัสดีจ้าพ่อแม
สวัสดีคร่ับ
พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้วเราก็ลำเลยดีไหมเอ่ย
คิดฮอดหลายเด้อ กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วยังไหม
ข้าวแล้วยัง
นี่เดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร
แต่เดี๋ยวชุดเราอะชุดเราเดี๋ยว
แจกใจเดี๋ยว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 
ขนาดนี้เลยเหรอ
ล้ำล้ำ
น่าเกลียด
พ่อแม่ก็ชอบ
ชุดเราเหมือนนี่มะเหมือนหมอลำมะ
หมอลำ
เหมือนที่หมอลำมะ
เราตั้งวงไหม
นี่
เหมือนเป็นวงใหม่อะวงใหม่วงใหม่
ใช่ แต่ยูดูหล่อนะแต่ว่านี่เรามีเพลงให้
เพลงอะไรครับ
เพลงนี้แบบชมแจ็คเลยเป็นเพลงภาษาอีสาน
ได้เลย ว้าวมาเลย
ว่า
จังวนนสู ผู้บอขี้คานคือหมาแต่ดำเต็มเต็ม
เดี๋ยว
แปลว่าอะไร
ขี้หมาคืออย่าง
แปลว่า
ชมบอกว่าดูสนุกเนาะแจ็คแต่รู้ไหมว่าแจ็คก็ดูขี้เกียจเหมือนหมาเลยน่ารักน่ารักไหมคะ อุ้ยเป็นเพลงดังที่นี่
นี่ก็ว่าวได้บ่ว่าวได้บ่เรา
เล่าได้บอ
ได้
ตาหักแท้ตาหักแท้
พูดสิ
พี่น้องชาวอุบลเป็นตาฮักแท้
เก่ง
นี่
พี่ย่าคะพูดได้บ้างไหมคะ
คิดฮอดหลายเด้อ
อันนี้บอกคนที่นี่หรือบอกสามีคะ
อ๋อบอกคนที่นี่ค่ะ
หรือว่าบอกสามี
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า
ครับ
ปกติแล้วที่ตลาดเนี่ยจะคึกคักมาก
ใช่พี่
ค่ะ
แต่เราอยากจะรู้ว่ามีแฟนตื่นมาคุยเนี่ยเดินทางมาจากบ้านอ่ะเพื่อมาที่ตลาดมาดูพวกเราเลยหรือเปล่าชูมือหน่อยใครเดินทางมาดูเรา
มาดูเรา มีใครเดินทางมาไหมคะ
มีบอมีบอ้
โอ เยอะมากเลยเยอะ
โอ้
เฮ้ยแบบ
มากเลยนะฮะ
เฮ้ยแบบเฮ้ย
ขอบคุณหลายๆครับ
อะไรนะ
ขอบคุณหลายๆจริงๆครับผมนี่
ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยว คุณผู้ชมที่อยู่ทั่วประเทศที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดตื่นมาคุยจากอุบลในเช้านี้คุณจะได้เห็นบรรยากาศความคึกคักสนุกสนานนะครับรับประกันว่าวันนี้เนี่ยอิ่
อิ่มแน่นอน
ใช่
มนะฮะ
ได้เห็นของดีของชาวอุบลด้วย
เขามีของกินมาด้วย
คือเมื่อเช้าเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าไงดังนั้นเนี่ย
ใช่พี่
หิวมาก
เราอยากจะขอให้ใครช่วยแนะนำหน่อยดีกว่าของกินแซ่บๆเอามาฝากเรามีไหมฮะมีไหมฮะ
มีบอมีบอมีบอ
มีไหมมีไหม
มีไหมคะ
มีไหมครับ
มีไหม
มาแล้วมาแล้วมา
มีไหม นี
นี่ป้าเขาเต่รียมไว้แล้วเห
แล้ว
โอ้สวัสดีค่ะ
รอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้าครับ
มีไมโครโฟนไหมฮะ
ป้าเชิญ
อะไรเนี่ยอะไร
นี่เลยครับ
ยืนได้เลยค่ะยืนค่ะ
สัมภาษณ์หน่อย
บ้าง
ยืนเลยค่ะ
เชิญนะเชิญฮะ
ชื่ออะไรครับคุณป้าครับ
ซื้อแม่เตือง
แม่เตือน
แม่เตืองพี่
มาเตือง
แม่เตือนค่ะแม่เตือนเอาอะไรมาให้เราบ้างคะเนี่ย
แม่เตือนคะ
เอาข้าวเหนียวเหลือง
ค่ะ
ข้าวเหนียวเหลือง
แล้วอะไรอีกคะแม่
ข้าวเหนียวเหลืองกับโซยวอ
กระซอยบอก
โซยฮอ
เขาช่วยพอไปอะไรอย่างครับ
คืออะไรคะ
โซยวอนี่เลยข้าวเหนียวเหลืองอะไร
กระเทียม
ข้าวเหนียวเหลืองโอเค
อ๋อแม่
อันนี้ยำหัวปี
ยำหัวปี
ยำหัวปลีนะคะ
ครับ
อันนี้บันดุก
บักดุก
มา
บักดุกเหรอคะแม่
บันดุก
อ๋อ น่ากินจังเลยเอาลองนี่
เดี๋ยวเราเอามาตั้งหน่อยดีกว่านะครับ
อ๋อมีอีกมีอีกด้วยเดี๋ยวเรานะ
นี่
นี่ เดี๋ยวดูซิ
บอลดแล้วบอลดแล้ว
น่ากินมากเลย
ไหนดูซิ
แซ่บดูแซ่บจริงๆดูแซ่บจริงๆ
แซ่บแซ่บโอเค
ว้าวรอดว้าวรอดแน่
อันนี้น้ำจิ้มทานกับอะไรคะ
เออ
น้ำจิ้มทาพี่อย่างครับ
อัน
เป็นดุกนี่กินกับ
ขนม
เออ
กะปิ
กะปิ
อ๋อกินกับกะปิ
ครับ ยายบุญมีขายมานานหรือยังครับที่ตลาดนี้
บ่ไหวแล้ว
40 ปีแล้ว
40 ปีแล้วเริ่มขายตั้งแต่อายุ18นะฮะ
โอ้โห
ค่ะ
โอ้ย ขายตั้งแต่
อร่อยนะ
ตอน18อ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมของป้าเขาอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย
อันไหนอร่อยสุดครับ
อร่อยหมดทุกอย่าง
แซ่บแซ่บอุ้ย
เดี๋ยวครับ
นี่อ่ะ
นี่ยำหัวปีกินกับ
กะปิกะปิ
ยำหัวปี
ยำหัวปีแซ่บมากอ่ะ
ยำหัวปีกินกับอะไรอ่ะ
กินก่อนนี่ไง
แบ่งหน่อย
นี่ไงอ้าวน้อง
ว่า
อ๋อกินไม่ได้เด็กคนนี้ลดน้ำหนัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราให้แจ็คดมหน่อยอ่ะดมดม
เออดมหน่อยดมหน่อย
กินไม่ได้เหรอพี่
ดมดมเดี๋ยวกินให้
เมื่อกี้
ว่าเป็นไงฮะรสชาติ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราคุยกันว่าภายในปีใหม่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
แจ็คเนี่ยจะต้องลดให้เหลือ100 โลให้ได้
ค่ะ
เพราะตอนนี้แจ็คเนี่ยหนักเท่าไหร่บอกเข้าไป
125 โลเป็นตาหักปะ
พี่น้องชาวอุบลคุณคิดว่าแจ็คจะสามารถลด25 โลภายใน4 เดือนได้หรือไม่
ได้เอ้ามีคนบอกไม่ได้ด้วย
เอาเงียบมาก
เงียบเงียบ อ่ะ เดี๋ยวเรามีอีกร้านหนึ่งใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับ
ยายมีค่ะ อร่อยจัง
ไปจัดการให้ครับพี่
ขอพื้นที่ให้อีกร้านหนึ่งด้วยมีหลายร้าน
มีอีกร้านนึงเข้ามาแล้วเชิญครับต่อม
มา
มีอีกร้านหนึ่ง
า
ขอดูหน่อยค่ะโอ้ยอยากกินสัวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บโอ้โห
สวัสดีค่ะ โอ้ อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ร้านเจเล่ เจเล่
เจเล่
ข้าวเกรียบปากหม้อ
อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อ
เขาเก็บปากหม้อนะคะ
เจเล่เจเล่เจเล่
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ปากหม้อดั้งเดิมค่ะอันนี้ปากหม้อเสก
ปากหม้อน้ำดม อ๋ออันนี้ล่ะคะ
อันนี้หนมถ้วย
อุ้ยหลุมด้วยน่ากินจังเลยค่ะ
ไม่แต่อยากจะบอกว่า
อะไรนะฮะ
ปากหม้อที่นี่อร่อยมาก
บันแบ ว
อันนี้ บันดา
บันดา
อันนี้ก็บันขวัญ
บันขวัญเป็นอาหารเวียดนามเหรอคะเลย
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอาหารเวียดนาม
เอ๊ะมันมีอะไรบั้นแบ้วบั้นแบ้วป่ะคะอันนี้
บันแบว
คืออันนี้ค่ะ
ใช่ป่ะโอ้ยอร่อยมาก
นี่ค่ะกินด้วยกัน
อันนี้เหรอบ้านแบ๊วเหรอ
เคยมาทานค่ะอร่อยสุดๆมาถึงต้องทานอ่ะมันจะมีหมูใช่ไหมคะมีหมูหยอง
มันคืออะไรครับเนี่ย แล้วกินยังไงอ่ะ
แล้วก็จะมีเป็นแบบหอม
หมูชิ้น
เอาน้ำราดก็ทานได้เลยค่ะ
เจียว เอาน้ำราดเลยราดเลยราดเลยแล้วก็
น้ำราด
เอาน้ำราดเลยเออราดได้หมด
ผสม คลุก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 
แล้วคลุก
แจ็คกินไหม
อร่อยเลิศมาก
โอ้โห
นี่กินอะไรเนี่ย
เปล่า
อันนี้ปัก
เฮ้ยผมไม่ไหวอ่ะ
ปักหม้อหนูกินปักหม้อ
ขอคำมึงได้ไหมพี่
อันนี้ข้าวเกรียบจะกรอบนะคะ
ไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
คำเดียวคำเดียวคำเดียว
ไม่ได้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 
เดี๋ยวค่อยวิ่ง
แจ็คแจ็ค
โอ้โห
แจ็คแจ็ค
อันนี้กรอบมากเลยพิซซ่าเวียดนาม
อ่า แจ็ค
ดม
ดม
ตัวนี้จะเป็นพิซซ่าเวียดนามนะคะเนี่ยลองทานค่ะ
ลอง อันนี้อร่อย
อันนี้ข้าวเกรียบมันจะกรอบมากเลยค่ะ
โอ้ต้องขอบอกว่า
รสมากอ่ะ
เมนูนี้นี่โดนมากขอชื่อเมนูอีกครั้งนะชื่ออะไรนะครับ
มันแบว
บันแบลค่ะ
บ้านแบว
ผัก
บ้านแบวนะครับ
โหที่ตลาดนี้ อร่อย
อาหารเยอะแยะเลยค่ะ
อาหารเยอะมากเลยอ่ะ
มีแต่อาหารเวียดนาม
มีอาหารเวียดนาม
ต้องขอบอกเลยแค่เปิดรายการนี้ก็รู้สึกอิ่มมากแต่ที่อุบลเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งที่น่าสนใจมากนะครับ
ใช่
จิ๊บก็ได้มีโอกาสไปมาใช่ไหม
บอกเลยว่า กิฟเนี่ยนะ ใฝ่ฝันมากอยากมาอุบลนานแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยกิ๊บเคยอยู่อุบลด้วยนะเคยอยู่ 2
ครับ
เหรอ
ปีเคยเรียนที่อัสสัม
มาทำอะไรอุบลน่ะ
ทำอะไรอ่ะไปอยู่ทำไม
เรียนอัสสัมอุบล
กิฟเคยอยู่บน
เคยอยู่2 ปีเรียนอัสสัมอุบลมีใครรู้จักเรียนอัสสัมอุบลไหมคะรู้จักไหมคะรู้จัก
ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นประมาณ10 12 10 12 13 ใช่ใช่แต่ว่าที่กิ๊บใฝ่ฝันก็คือกิ๊บอยากมาเที่ยว
ม.1 ม .2 ม .3 อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
3,000 โบก
ครับ
คือลงเครื่องปุ๊บดิ่งตรงไปเลย 3,000 โบกเนี่ยอยู่ที่อำเภอโพไซนะคะจังหวัดอุบลก็นั่งรถไปประมาณ2
อืม
ชั่วโมงอ่ะกับ2 ชั่วโมงห่างประมาณ120
อ่า
กิโลเมตร
อ่า
แบบคือโอ้โหบอกเลยว่าไปแล้วสวยมาก
ตกลงไปมาเหรอ
นี่ น้องคนนี้เป็นไกด์ให้กิฟเขาเรียกมัคคุเทศก์น้อยเด็กคนนี้นะเขาบ้านอยู่แถวนั้นเขามาหารายได้พิเศษมาคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากอยู่ม.2
อืม เออ อืม ครับ
เอง
เหรอ
อันนี้สระมรกตสวยมากคือพอไปถึงเนี่ยเราจะต้องนั่งรถ2
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
แถว คนละ20 บาท
ครับ
เพื่อลงไปเสร็จเขาก็จะมีเรือให้เราเช่าถ้าสมมติล่องเรือถ้าสั้นหน่อยก็
ครับ เออ
ครับ
500ถ้าสมมติยาวหน่อยรอบนึงก็1,000
ใครถ่ายภาพมาสวยมากเลยเนี่ย
นี่ก็กิบให้เพื่อนไปกันกับเพื่อน3 คนผู้หญิง
เหมือนถ่ายแบบเลยอ่ะ
ชื่อจิ๊บชื่อจิ๊บตากล้อง
นี่
อันเนี้ย
แอบดูเหมือนแกรนด์แคนยอนเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนแกรนด์แคนยอนที่อเมริกาคือ 3,000 โบกเนี่ยที่มาของเขาคือเกิดจากการกัดเซาะของน้ำเป็นเวลาหลายพันปีแล้วก็มันทำให้เป็นแก่งหินเป็นรูหรือเป็นโบกมากกว่า
ครับ อ่า
3,000 แอ่ง
อ่า
โบกเนี่ยในภาษาอีสานเนี่ยคือหมายถึงหลุม
ครับ
ก็มีกว่า 3,000 หลุมเขาเลยเรียก 3,000 โบก
อืม
แต่จริงๆเนี่ยกิ๊บจะบอกว่าเวลาที่เหมาะควรจะไปเที่ยวอ่ะควรจะเป็นเดือนพฤศจิกา
ครับ
ถึงเดือนพฤษภาแต่ว่าช่วงนี้เราไปได้เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งคือช่วงนี้แล้งคือถ้าไปที่น้ำเยอะๆตรงที่เรายืนอยู่ใต้บาดาลนะ
อ่า อ่า ครับ
อันนี้คือใต้น้ำนะพอเวลาน้ำลงน้ำลดแล้งเงี้ยมันก็จะ
อ่ะฮะ
อืม
สวยก็คือ
ว้าว
แต่เหมือนแกรนด์แคนยอนที่อเมริกามาก
เหมือน
ใช่เหมือน
นะครับ
มาก
มากเหมือนจริง
แล้วบอกเลยว่าสวยมากมีเป็นแบบว่าเป็นรูปมิกกี้เมาส์ด้วยนะอยู่นี่ หลุมเป็นรูปมิกกี้เมาส์และ
<laughs> น่ารักอ่ะ
น่ารักมากแล้วก็มีแบบเป็นหลุมเป็นรูปหัวใจ2 ดวงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
และที่นี่เขาจะมีแบบนั่งเรือไปนิดนึงก็จะเป็นเขาเรียกว่าหาดหงส์
ครับ
หาดหงส์เป็นเหมือนทะเลทรายเลยมีมาถ่ายละครเรื่องฟ้าจรดทราย
อืม
สวยมากกิ๊บแบบไปยืนถ่ายรูปนึกว่าอยู่นี่เวียดนาม
เออ
นี่ แบบนี้เขาถ่ายฟ้าจรดทรายกันที่นี่ที่นี่เขาก็เลยได้ขนานนามว่าแกรนด์แคนยอนเมืองสยาม
สวยมากสวยมาก เออ
3,000 โบกเมืองอุบล
โอ้
บอกเลยว่ากิ๊บใช้เวลาอยู่ที่นั่นทั้งวันชอบ
คนถ่าย
ไม่รู้ว่าคนที่นี่ไปกันบ้างแบบ 3,000โบกไปไหมครับ
มาก เคยไปไหมคะเคยใครไป3,000 โบก
ๆไปไหมคะ
ไปมาแล้ว
สวยมาก
ไปกันหมดแล้วไปกันหมดแล้วมีใครไม่เคยไปไหมจะ
ไปแล้ว มีใครยังไม่เคยไปไหมคะ
ไปด้วยกันไหมครับวันนี้
ไว้ไปลองนะคะ
ไปยายคาหลานอยู่ติดร้านร้านบ้านหลานไม่ได้เลี้ยง
อ๋อติดร้านติดร้าน
อ๋อ แต่ถ้าใครไม่เคยไปบอกเลยเป็นหนึ่งที่ต้องไป
อะไรนะครับ
ไม่หันหน้ามาหายายเลยตัวจริงสวยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะยายขอบคุณนะคะ
อายายมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
สวยสวยสวย
ยายเพิ่งมา
บอกเลยว่าสายการบินที่เราบิน
ยายมีแฟนหรือยังยายมีแฟนหรือยัง
เฮ้ยแฟนอะไรลูกตั้ง7 คนนั่น
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าว ไม่กด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไม
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะกดอ่ะกด